สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปพี่น้องอสมครับ วันนี้มียอดหักเงินย้อนหลังของสมาคมฌกส-อสมซึ่งทุกรายการขอย้ำนะ ว่าจะหักเงินในวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ วันที่ค่าป่วยการเราเข้านั่นแหละนะ ทีนี้ จะมียอดที่หักไม่ได้ 2 เดือนติดต่อกัน 3 รายการนะครับ แล้วก็ หักไม่ได้ 1 เดือนมีมากถึง 11 รายการ เราไปดูกันนะครับว่ามียอดอะไรบ้าง นั่นคือ แผ่นนี้ก็คือเป็นเรื่องของท่านดูยอดมุมบนด้านขวาเป็นชุดการหักเงินเฉพาะสมาชิกใหม่นะครับ มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ทั้งสิ้น 3,200 คนนะ ยอดหักก็คือ 125 บาทนะครับ ด้านบนขวานะ ในด้านล่างนะครับก็เป็นการหักเงินย้อนหลังนะครับ สมาชิกที่หักไม่ได้ 2 เดือนติดต่อกันนี่ต้องระวังนะ ระวังจะโดนจดหมายแจ้งเตือน ระวังจะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพนะครับ มาดูชุดด้านบนคือชุดที่ 9 นะครับ ตั้งแต่ สิงหา 66 ถึงกันยา 66 นะครับ 2 เดือน ยอดทั้งสิ้น 750 บาท 71 สตางค์นะครับ หักจากสมาชิก 3,864 รายนะ บรรทัดถัดมาครับชุดที่ 10 ก็คือกันยายนถึงตุลาคม 2566 นะครับ ยอดทั้งสิ้น 783 บาท 10 สตางค์นะ จำนวนที่หักก็คือ 10,714 รายนะครับ แล้วก็บรรทัดล่างสุดชุดที่ 11/66 นะครับ ตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2566 ก็คือยอดทั้งสิ้น 725 บาท 29 สตางค์หักทั้งสิ้น 12,305 คนนะ ถัดไปครับ ถัดไปนี้ก็จะเป็นยอดที่หักไม่ได้เป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งสมาคมก็หักวันที่ 15 ธันวาคมเหมือนกันนะ ท่านดูในด้านขวามือก่อนนะครับ ตั้งแต่รอบรับรอง มกราคม 2566 325 บาท 50 สตางค์นะ หักจากสมาชิก 4,904 คนนะครับ รอบรับรองกุมภาพันธ์ 2566 322 บาท 40 สตางค์ หักจากสมาชิก 6,154 ราย รอบรับรองมีนาคม 66 นะ 324 7 บาท 72 สตางค์นะครับ 6,865 ราย รอบรับรองเมษายน 2566 ก็คือ 365 บาท 72 สตางค์หักจากสมาชิก 4,562 คนนะครับ แล้วก็รอบรับรองพฤษภาคม 2566 388 บาท 68 สตางค์นะ หักจากสมาชิก 554 ราย มาดูด้านซ้ายมือบ้างนะครับ บรรทัดล่างสุดเลยนะ รอบรับรองนะครับ มิถุนายน 2566 390 บาท 32 สตางค์ หักจากสมาชิก 5,792 คน ถัดมาเป็นรอบรับรองกรกฎาคม 2566 361 บาท 21 สตางค์นะครับหักจากสมาชิก 5,116 คน ถัดมาเป็นรอบรับรองสิงหาคม 2566 325 บาท 54 สตางค์ หักจากสมาชิก 3,758 คน และถัดมาเป็นรอบรับรองกันยายน 2566 นะครับ 425 บาท 17 สตางค์ หักจากสมาชิก 6,000 กับ 69 คนนะ ถัดมาเป็นรอบรับรองตุลาคม 2566 นะครับ 357 บาท 93 สตางค์หักจากสมาชิก 8,372 คน และหนักหนาสาหัสเลยนะ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ พฤศจิกายน 2566 ยอด 367 บาท 36 สตางค์ หักจากสมาชิกที่ไม่ได้มากถึง 70,000 กับ 74 คนนะครับ นี่คือการอัปเดตนะ ให้ท่านได้รับทราบว่า เรามียอดหักเงินย้อนหลังที่เป็น 2 เดือนติดกัน 3 รายการนะ แล้วก็ หักที่ครั้ง 1 เดือน 11 รายการทุกรายการ ก็จะถูกหักในวันเดียวกันที่ค่าป่วยการเข้าบัญชีก็คือวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ ข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะแชร์ต่อๆกันไปนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ